คุณก็มีโอกาสเหมือนดิฉันนะคะ
และในวันนี้เราก็เดินทางมามอบเงินแสนให้กับร้านค้าผู้โชคดี
ประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าห้าหก
จากแคมเปญแอคเติมเสริมรวยภาคสองกันที่ตึกคอมจังหวัดขอนแก่น
แอคเติมเสริมรวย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 แอคเติมเสริมรวย แอคเติมเสริมรวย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 แอคเติมเสริมรวย happy อยู่ไหน คนได้อยู่ไหน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ยังอีกเหรอเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ และผู้ที่ได้เงินแสนประจำวันที่ สิบสี่ กันยายนจากแคมเปญอันใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่ แอคเติมเสริมรวยภาคสองคือร้านหมูอ้วนโมบาย โชคดีอีกครั้งนะครับ
โอ้ถ้าครั้งใหญ่ก็ครั้งนี้ละ
เออครั้งใหญ่จากแฮปปี้
คุณก็มีโอกาสเหมือนดิฉันค่ะ
มาลุ้นเงินแสนกันอีกครั้ง ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยาถึง สี่ ตุลาคมรวม สามสิบ วัน มูลค่า สาม ล้านบาท
จับรางวัลทุกวัน แจกเงินแสนทุกวัน ขายทุกวัน รวยทุกวันครับ
เศรษฐีเงินแสนคนใหม่ ก็อาจเป็นคุณนะคะ
แล้วผมจะเดินทางไปมอบเงินแสนให้คุณ